เคล็ดลับที่ทำให้ผมเก่งได้ทุกวันนี้ แม็กเอล โหดจริง อะไรจริง อยากเก่ง ใช้ แม็กเอล วะ
จอยคำของจริง
รู้สึกถึงพลัง เท่ อ้าวได้ครับ จริงหรือเปล่าที่เขาพูดว่าอยากทำอะไรอ่ะ ทำเลยใช่ไหม side flip ลงจากที่สูง ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก อยากทำอ่ะ ทำเลยนี่ครับ รู้ไหมทำไมผมถึงพลาด side flip เพราะผมลืมกินไอ้นี่ไง จริงหรือเปล่าที่เขาพูดว่าอยากทำอะไรอ่ะ ทำเลยใช่ไหม มันทำให้ผมมีพลังมากครับ จัด2 เม็ดเลย
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เบียร์คอมเมนต์หน่อยดิ เบียร์คอมเมนต์หน่อย
บอกแล้วอยากทำอะไร ไม่ต้องคิดมาก อยากทำอ่ะ ทำเลย